ครับสวัสดีครับเพื่อนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับกับแว้นติดรีวิวนะฮะนี่ครับวันนี้เราจะมารีวิว HJC Alpha 70 นะฮะก็ต้องบอกว่าก่อนที่ผมจะมาเล่น Alpha 70 นะฮะก็ก่อนหน้าจะใช้เป็น Alpha 11 ก็คือเหตุผลที่ผมเปลี่ยนมาก็คือเวลาผมออกทริปนะฮะก็คือเราจะออกกันช่วงประมาณตีสี่ตีห้าแล้วผมรู้สึกว่าไอ้ชิลที่ผมใส่อ่ะมันเป็นชิลดำนะฮะเป็นชิล smoke ผมรู้สึกว่ามันมืดนะฮะถ้าใส่ชิลใส่ไปฮะว่าพอตอนเช้ามาแสงมันก็จะแยงตาผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใส่แว่นขี่มอไซค์นะผมรู้สึกว่ามันจะเจ็บหูนะฮะไอ้นี่ฮะผมก็เลยมองหาหมวกที่มันแบบจบในใบเดียวฮะก็คือนี่ครับได้เจ้า Alpha 70 มานะฮะนี่มันก็จะมีแว่นดำอยู่ข้างในนะฮะ นี่ประมาณนี้ฮะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะข้อดีข้อเสียของมันมีอะไรบ้างนะฮะก็ตามสูตรเดิมครับผมก็จะเริ่มที่ข้อเสียก่อนเลยนะฮะนี่ฮะข้อเสียของมันก็คือนี่ฮะ ด้วยที่มันมีแว่นข้างในอย่างเงี้ยนะฮะจริงๆต้องบอกว่าผมอ่ะไม่เคยใส่หมวกที่มีแว่นข้างในนี้เป็นใบแรกเลยฮะแล้วก็นี่ฮะเป็น Alpha 70 มันมีแว่นอยู่ข้างในอ่ะผมรู้สึกว่าแว่นอ่ะมันดีนะฮะมันก็ใช้สะดวกดีฮะก็คือพอกลางวันเนี่ยเราก็เปิดแว่นลงมาพอกลางคืนเราก็เอาขึ้นก็จะทำให้ขับขี่สบายตาขึ้นนะฮะแต่ปัญหาของผมนะคือเวลาผมใส่หมวกพวกนี้ฮะพวกหมวก Alpha อะไรพวกนี้หรือแม้แต่แบรนด์อื่นๆที่ผมใส่อ่ะเวลาผมใส่ผมจะไม่ชอบกดหน้าหมวกครับผมจะใส่แบบใส่ปุ๊บแล้วก็จะตั้งตรงๆอย่างเงี้ยจะไม่กดลงมาอย่างเงี้ยแต่ไอ้ข้อเสียที่ผมบอกเนี่ยคือมันมีข้อดีก็มีข้อเสียไอ้แว่นดำเนี่ยคือเวลาเราใส่ไปนะฮะถ้าเราไม่กดหน้าหมวกลงมาอย่างเงี้ย แล้วเราเปิดเนี่ยครับแว่นดำอ่ะ มันผมรู้สึกอ่ะมันเป็น2ชั้นนะฮะคือมันอยู่ประมาณเนี้ยมันไม่ได้กดลงมาแบบถึงแก้มนะฮะ ก็มันจะอยู่ระดับสายตาแล้วเวลาเรามองอ่ะมันจะมองสองสีนะฮะมันจะมองข้างบนเป็นแว่นดำข้างล่างเป็นแสงอาทิตย์แล้วผมรู้สึกมองแล้วมันมึนสายตาผมมากเลยแล้วเวลามองกระจกข้างอย่างเงี้ยฮะบางทีมันก็ต้องเหลื่อมตามองครับมันก็ทำให้มองแล้วมันไม่สะดวกสบายคือข้อดีก็มีข้อเสียนั่นคือผมต้องบอกเลยว่า หมวกที่มีแว่นเนี่ยเป็นข้อเสียสำหรับผมมากเลย <laughs> ผมบอกเลยถ้าเกิดอนาคตผมซื้อผมจะไม่ซื้อหมวกที่มันมีแว่นแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับผมนะฮะเพราะว่าด้วยตัวแว่นมันอ่ะมันลงไม่ลึกนะฮะผมก็เลยลองไปเสิร์ชดูข้อมูลจากต่างประเทศนะเขาบอกว่าไอ้แว่นอ่ะถ้ามันลงไม่ลึกลงมามากอ่ะแสดงว่าคุณอ่ะใส่หมวกที่แบบมีไซส์เล็กเกินไปให้ขยับไซส์ใหญ่ขึ้นคือผมอ่ะเคยใส่หมวกที่เป็นไซส์ L แล้วผมรู้สึกว่ามันเวลาใส่ไปนานๆหมวกมัน จะโค้งนะฮะเวลาขับเร็วๆผมก็เลยเลือกที่จะใส่ไซส์ M แต่ก็นั่นแหละครับมันก็จะมีปัญหาเรื่องแว่นแต่ผมก็ไม่ชัวร์นะว่า มันจะแก้ได้จริงหรือเปล่าถ้าขยับไซส์ขึ้นแล้วแว่นมันจะลงมาเยอะอันนี้ผมไม่ชัวร์นะแล้วเพื่อนๆก็ลองไปซื้อแล้วลองใช้งานดูแล้วก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างดูนะฮะก็ต้องบอกว่า ข้อเสียผมรู้สึกว่ามันมีอยู่แค่นี้นะฮะจริงๆเลย <laughs> อาจจะหาว่าอวยหรือเปล่าเห็นใช้แต่ HJC ก็ไม่ได้อวยฮะก็ต้องบอกว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆฮะก็คือใช้มาแล้วก็เจอแบบนี้ก็มาต่อเรื่องข้อดีนะฮะก็มีถามว่ามีเยอะไหมก็ไม่เยอะเท่าที่ผมเจอนะนี่ฮะก็ต้องบอกว่าอย่างแรกเลยอ่ะหมวกไอ้พวกตระกูล Alpha เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเก็บเสียงดีมากเลยแล้วก็ต้องบอกว่า Alpha 11อ่ะถ้าบอกว่าเก็บเสียงดีแล้วอ่ะใช้ตัว70ผมบอกเลยดีกว่ามากๆฮะคือเสียงคือแบบแทบไม่มีเลยครับเสียงแต่ต้องบอกว่าเรื่องเสียงลมนะฮะเสียงลมปกติมันมีอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าเสียงวืดวืดอะไรพวกเนี้ยมันไม่มีแล้วขับแล้วมันรู้สึกว่าแบบสบายมากเลยฮะ ประมาณนี้แล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องนวมถ้าใครเคยใช้ Alpha 11 มาจะรู้สึกว่านวมมันจะบีบแก้มฮะมันจะบีบจนแบบหน้าเมื่อยเลยฮะแต่ตัว Alpha 70 เนี่ยใส่ไปความรู้สึกแรกเลยว่ามันสบายมากมันจะไม่บีบแก้มฮะมันจะรู้สึกใส่สบายเลยฮะต้องให้เพื่อนๆไปลองเองครับเพราะว่าต้องบอกว่ามันเป็นหมวก touring ฮะ มันจะไม่เหมือนหมวกทรงสปอร์ตมันก็เลยทำให้แบบใส่สบายมากขึ้นนะฮะ ส่วนเรื่องต่อไปฮะก็ต้องบอกว่าเรื่อง Air Flow ฮะเนี่ยครับจะเห็นว่า ถ้าเป็น Alpha 11 อ่ะมันจะมีตรงช่องลมตรงหน้าผากครับ แล้วก็จะมีบนหัวตรงนี้2อันต้องบอกว่าอันเนี้ย ต่อให้มันมีไม่มีช่องลมตรงหน้าผากแต่มันมีช่องลมตรงนี้ฮะเป็นช่องลมขนาดใหญ่เปิดได้2ระดับนะฮะ อันนี้ผมต้องบอกเลยว่าใช้งานได้จริงฮะพอเปิดไปปุ๊บเนี่ย จะรู้สึกเลยครับว่าลมอ่ะมันเข้าไปที่ศีรษะเราแล้วมันดึงออกจากด้านหลังฮะแล้วก็ต่อให้มันไม่มีตรงหน้าผากเนี่ย มันก็เย็นมันจะดึงลมตรงช่วงหน้าผากออกไปเลยครับจะรู้สึกว่ามันเย็นมากผมบอกเลยว่าเป็นหมวกที่ Airflow ดีมากๆเลยทั้ง2รุ่นเลยฮะทั้ง Alpha 11 แล้วก็ Alpha 70ต้องเพื่อนๆต้องลองฮะผมบอกเลยแต่ไอช่องลมข้างหน้าเนี่ยมันก็ใช้งานได้นะแต่ตรงเนี้ย <laughs> ผมไม่เข้าใจนะไอช่องเล็กๆเนี่ยผมก็ไม่รู้สึกว่ามันช่วยอะไรได้นะหรือว่าผมไม่รู้สึกไปเองหรือยังไงก็เพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อมาใช้ก็ลองช่วยดูตรงนี้นึงว่าตรงเนี้ยมันใช้งานได้จริงหรือเปล่าแต่มันมีช่องปิดเปิดข้างในนะฮะเนี่ย ลมเข้าได้แต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเย็นอะไรนะฮะแต่เนี่ยที่เย็นจัดๆเลยเนี่ยครับตรงหัวเนี่ยฮะ ก็ต้องบอกว่าที่ผมใช้มาก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมบอกอีกนิดนึง ไอ้ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อมาแล้วเพื่อนๆไม่ใช้ไอ้เนี่ยแว่นดำของทางหมวกที่เขาให้มา คือมันใส่แว่นเข้าไปได้นะมันเหมือนมันเซาะร่องแว่นไว้นะฮะแต่มันจะปกติเวลาถ้ามันเซาะร่องมันจะมีพวกมันจะมีรูปแว่นตรงนี้แต่เนี่ยมันไม่มีนะฮะแต่ผมบอกเลย ใส่เข้าไปเนี่ยปกติเวลาใส่แว่นเข้าไปปุ๊บเราจะใส่ไปที่หูตรงนี้ใช่ไหมครับเกี่ยวหูแต่อันเนี้ยไม่ต้องเกี่ยวครับเพื่อนๆวางได้เลยคือขาแว่นปุ๊บวางตรงหูตรงเนี้ยแล้วมันไม่บีบด้วยนะฮะแล้วก็มันเหมือนมันเสาะร่องไว้แล้ว ตรงหน้าแว่นอ่ะเพื่อนๆก็ไม่ต้องวางตรงดั้งจมูกนะครับวางตรงนี้นะครับ ตรงฟองน้ำตรงเนี้ย มันจะเหมือนว่าเพื่อนๆไม่ได้ใส่แว่นเลยเหมือนเพื่อนๆใส่ตัวชิลสโมกปกติเลยผมว่าเนี้ย HJC อ่ะทำมาดีมากเลยสำหรับคนที่แบบว่าใส่แว่นเพื่อไม่ให้มันบีบหู เพราะว่าผมเคยใส่แบรนด์อื่นมาเนี่ย มันต้องเหน็บหูแล้วฟองน้ำมันบีบหูทับอีกทีนะมันก็จะเจ็บมากเลยฮะ ก็ต้องบอกว่าจบกันไปนะฮะสำหรับการรีวิวเพื่อนๆอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเร็วหรือเปล่ามันมีอยู่แค่นี้ก็ต้องบอกว่าจากที่ผมใช้มามันมีประมาณนี้ฮะข้อเสียสำหรับผมว่าผมสำหรับแบรนด์ HJC ที่ผมใช้มา ต้องบอกว่า 3 ใบ ใบแรกผมเป็น CR17 ใบที่ 2 เป็น Alpha 11 อันนี้คือใบที่ 3 ก็ผมรู้สึกว่าผมประทับใจแบรนด์นี้ก็คือทำได้ดีทั้งเรื่อง Aerodynamic แล้วก็ Airflow นะครับประมาณนี้ ก็ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ส่วนคลิปนี้เราขอตัวลากันไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ดูว่าผมจะเอาไอเทมอะไรมารีวิวให้เพื่อนดูครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย